ใต้แสงจันทร์ที่พร่างพราย เธอซ่อนตัวอยู่ในใจสตรี คือระบบสืบพันธุ์ที่แสนละเอียดน่าอัศจรรย์ไม่มีใครเทียบได้ รังไข่สองท้องที่ทำหน้าที่อย่างเงียบนั้น คือโรงงานผลิตชีวิตที่พร้อมจะเริ่มใหม่ จากโอโอโคเนียมเซลล์ต้นกำเนิดที่จากนั้นมีแบ่งตัวแบบไมโทซิสตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเตรียมพร้อมเพื่อเป็นโอโอไซต์ปฐมภูมิได้พร้อมจะเติบโต เรื่องราวของไข่ที่เราคอยจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาแล้ว มาแล้วเตรียมพร้อมในทุกเดือน รอบเดือนที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันตามฮอร์โมน เอฟ เอส เอช กระตุ้นฟอลลิเคิลให้เติบโต ตามด้วย แอล เอช ที่สั่งให้ตกไข่
เมื่อไข่สุกพร้อมเมื่อไข่สุกเต็มที่ก็หลุดจากรังไข่ รอการปฏิสนธิอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากที่ตกไข่แล้วคอร์ปัสลูเทียมก็จะสร้างตัวขึ้นมาพลังฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเตรียมพร้อมมดลูกให้สมบูรณ์แต่หากไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นเลย คอร์ปัสลูเทียมก็สลายไปพร้อมกับการหลั่งประจำเดือน การแบ่งเซลล์ของไข่ก็ยังไม่จบลงแค่นั้น ไมโอซิสวันสร้างโอไซต์ทุติภูมิต่างๆโปรตีนก็สลาย การเดินทางต้องหยุดพักไปที่เมตาเฟสทูรออสุจิเข้ามาเพื่อเริ่มกระบวนการแสนสำคัญ เมนมาแล้วมาแล้วเตรียมพร้อมในทุกเดือนรอบเดือนที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันตามฮอร์โมน เอฟ เอส เอช กระตุ้นฟอลลิเคิลให้เติบโตตามด้วย แอล เอช ที่สั่งให้ตกไข่ ในตอนที่พร้อมเมื่อไข่สุกเต็มที่ก็หลุด รอการปฏิสนธิอย่างใจจดใจจ่อ หากอสุจิมาผสมกับไข่ การแบ่งเซลล์ก็จะเสร็จสมบูรณ์ไมโอซิสทูจะจบลงในทันที เกิดเป็นไข่ที่สมบูรณ์และโพลาร์บอดีหนึ่งตัวนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่พร้อมจะเติบโต ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่ละเอียดอ่อนและน่าทึ่งวงจรที่หมุนเวียนเพื่อเตรียมพร้อมในทุกเดือนในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่มอบให้ผู้หญิงทุกคนเพื่อการกำเนิดชีวิตที่แสนยิ่งใหญ่